สวัสดีครับ ผมโปรนพนพมือหล่อ Director of Instruction ที่ Golfing Ground Perma Center นะครับวันนี้ก็เป็นอีกคลิปหนึ่งนะครับที่ผมจะมาพูดถึงนะครับเทคนิคนะครับปัญหาของนักกอล์ฟที่ผมเชื่อว่าน่าจะเป็นกันค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับก็คือการรีบลงมาหรือว่าการตีลงมาจากข้างบนนั่นเองหรือว่า over the top นะครับโดยปัญหานี้นะครับเมื่อเป็นแล้วนะครับก็จะทำให้การเข้าปะทะลูกเนี่ยมีลักษณะที่ไม่หนักแน่นนะครับ Impact ไม่ดีนะครับตีโดนลูกไม่ไม่เต็มกลางหน้าไม้นะครับหรือว่ามีอาการค่อมลงมามีอาการชันลงมาทำให้มุมเข้าปะทะนั้นไม่สม่ำเสมอนั่นเองแล้วก็แน่นอนว่าส่งผลต่อปัญหาอื่นในวงสวิงตามมาอีกมากมายหลายอย่างเลยนะครับดังนั้นนะวันนี้ผมจะมาพูดถึงปัญหาเรื่องของการ downswing นะครับหรือว่าลำดับการ downswing ที่ถูกต้องนั่นเองนะครับอย่างที่หลายท่านน่าจะทราบกันแล้วนะครับแล้วก็ถ้าชมในคลิปที่ผ่านมาของผมเนี่ยผมจะพูดถึงในเรื่องของ ลำดับในวงสวิงตอนช่วง downswing หรือว่า kinematic sequence นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาทบทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับว่าตอนที่เรา downswing ลงมาเนี่ยส่วนไหนของร่างกายจะต้องเริ่มก่อนนะครับแล้วก็ตามลงมาที่หลังนะครับอยากจะแบ่งนะครับ downswing เนี่ยออกเป็นสี่ส่วนด้วยกันนะครับก็คือนะครับช่วงล่างนะครับลำตัวตรงกลางนะครับแขนนะครับแล้วก็ข้อมือนั่นเองในช่วงที่เรา downswing ลงมานะครับ sequence หรือว่าลำดับของวงสวิงที่ถูกต้องนะครับเราต้องเริ่มจากช่วงล่างก่อนนะครับช่วงล่างจะมีการถ่ายน้ำหนักนะครับโดยที่ช่วงบนยังไม่ตามลงมานะครับและเมื่อช่วงล่างมีการกดลงมาแล้วลำตัวจะมีการหมุนตามลงมานะครับแล้วก็เมื่อลำตัวหมุนลงมาแล้วนะครับแขนจะมีการเคลื่อนที่ลงมาและสุดท้ายนะครับข้อมือถึงปล่อยลงมาแบบนี้นะครับปัญหาที่พบส่วนใหญ่เลยนะครับก็คือนักกอล์ฟเนี่ยจะมีการเคลื่อนส่วนบนของร่างกายนะตั้งแต่ลำตัวนะครับแล้วก็แขนแล้วก็ข้อมือเนี่ยลงมาก่อนก่อนที่ช่วงล่างจะขยับนั่นเองนะครับซึ่งปัญหานี้นะครับก็จะทำให้เกิดมุมเข้าปะทะที่ค่อนข้างชันนะครับแล้วก็การส่งแรงนั้นจะทำได้ไม่เต็มที่นะครับการสร้าง sequence ที่ถูกต้องนะครับนอกจากจะทำให้เราไม่ค่อมลงมาแล้วนะครับยังจะสามารถที่จะทำให้การส่งพลังนั้น เป็นไปได้อย่างราบรื่นนะครับแล้วก็พลังนั้นจะไปเร็วสูงสุดตอน Impact นั่นเองนะครับลำดับที่ไม่ถูกต้องนะครับจะเกิดขึ้นจากสองลักษณะนะครับลำดับแรกที่ไม่ถูกต้องก็คือนักกอล์ฟที่มีปัญหาการเคลื่อนลำตัวนะครับลงมาก่อน แบบนี้ก่อนที่สะโพกจะเคลื่อนนะครับกับสองคือ ลำตัวนั้นเคลื่อนลงมาถูกแล้วนะครับแต่ว่าแขนนั้นมีการเคลื่อนที่ลงมาเร็วเกินไปหรือว่าการเคลื่อนลงมานั่นเองนะครับไม่ว่าจะเป็นการเคลื่อนลำตัวลงมาก่อนหรือว่าการเคลื่อนแขนลงมาก่อนลักษณะนี้นะครับทำให้สูญเสียในการส่งพลังงานครับหรือว่าเชนในการส่งพลังงานไปยังปลายไม้นั้นทำได้ไม่เต็มที่นะครับพลังจะมีการสูญเสียไปในช่วงที่เราผิดลำดับนั่นเองนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีปัญหาแรกนะครับมีการเคลื่อนที่ของลำตัวช่วงบนลงมาก่อนในตอน downswing ลักษณะนี้นะครับผมมี drill ง่ายๆมีแบบฝึกหัดง่ายๆที่ท่านนักกอล์ฟเนี่ยสามารถทำได้นะครับก็คือนะครับ ถ้าเกิดว่าเรา backswing ขึ้นไปแล้วนะครับมีการเคลื่อนที่ลำตัวลงมาก่อนสังเกตว่าสิ่งที่เคลื่อนลงมาด้วยเนี่ยจะเป็นศีรษะนะครับดังนั้นถ้านักกอล์ฟเนี่ยลองสังเกตตัวเองดูถ้าถ่ายวิดีโอจากด้านหน้าดูแล้วนะครับปรากฏว่าศีรษะมีการเคลื่อนที่ เลยตรงสะโพกนะครับ หรือว่าตรงหัวเข็มขัดตรงนี้นะครับ หรือว่าตรงแกนกลางลำตัว ตรงกระดุมเสื้อ มีการเคลื่อนที่ เลยไปทางด้านซ้ายลักษณะนี้ นั่นหมายความว่าท่านมีโอกาสที่จะมีการเคลื่อนที่ลำดับที่ไม่ถูกต้อง หรือว่าลำตัวนั้นมีการเคลื่อนที่ที่ไม่ถูกต้องนั่นเองนะครับ วิธีแก้นะครับสามารถแก้ได้ง่ายๆนะครับ โดยการเมื่อขึ้น backswing ขึ้นไปแล้วนะครับ ตอนช่วง downswing นะครับ ให้จินตนาการว่าศีรษะของท่านนั้นอยู่หลังสะโพกนะครับ สะโพกนั้นจะมีการเคลื่อนที่ลงไปก่อน และศีรษะนั้นคีบไว้ข้างหลัง การทำแบบนี้นะครับจะเป็นการชะลอความเร็วของลำตัวไม่ให้เกิดขึ้นเร็วเกินไป ไม่ให้เคลื่อนที่เร็วเกินไป จุดศูนย์กลางของร่างกายนั้นควรจะอยู่ หลังสะโพกลักษณะนี้นะครับ เคลื่อนที่สะโพกไปก่อนนะครับหัวเข็มขัดเคลื่อนที่ไปก่อนนะครับแซงกระดุมเสื้อแล้วก็แซงศีรษะนะครับ ถ้าทำแบบนี้นะครับ ถ้าผมลองทำดู ช้าๆนะครับ จะเห็นว่าลำดับของวงสวิงเนี่ยจะลงมาได้อย่างถูกต้องก็คือไล่จากช่วงล่างตามด้วยลำตัวนะครับ และแขนก็จะตามลงมานะครับ นั่นคือวิธีแก้อันแรกสำหรับคนที่มีปัญหาการเคลื่อนลำตัวลงไปก่อน วิธีแก้ที่สองนะครับสำหรับนักกอล์ฟที่มีปัญหาที่ร้ายแรงกว่าการเคลื่อนที่ลำตัวลงไปก่อน นั่นก็คือตอนที่ downswing ลงมาเนี่ยนะครับสะโพกไม่เคลื่อนตัวไม่เคลื่อนแต่มีการเคลื่อนแขนลงมา ถ้าดูลักษณะนี้นะครับจะเห็นว่า ศีรษะของผมเนี่ยก็ยังคงอยู่หลังสะโพกใช่ไหมครับ แต่ว่าการเคลื่อนแขนลงมาแบบนี้นะครับ จะทำให้แรงที่ออกที่ปลายไม้เนี่ยเป็นแรงจาก แขนล้วนๆเลยนะครับ ไม่มีพลังจากช่วงล่างมาเกี่ยวข้อง ดังนั้น drill ง่ายๆ ซึ่งผมถือว่าเป็นแบบฝึกหัดเป็น drill ที่คลาสสิกเลยนะครับ ก็คือการใช้ cover ของหัวไม้มาหนีบไว้ที่ใต้รักแร้ด้านซ้ายเป็นลักษณะนี้ นะครับ นะการทำแบบนี้นะครับ จะทำให้ แขนซ้ายของเรานะครับ หรือว่า lead arm นะครับ มีการ connect หรือว่าเชื่อมกับลำตัวได้ได้นานยิ่งขึ้นตอนช่วงที่เริ่ม downswing นะครับ สิ่งที่ท่านต้องทำนะครับ ก็คือให้ลอง backswing ขึ้นไปโดยหนีบ cover หัวไม้นะครับ ไว้ที่รักแร้ด้านซ้ายขึ้นไป ที่ top swing หรือว่าถ้าเกิดว่าขึ้น top swing แล้วมันหล่นเนี่ยแนะนำว่าให้ลองขึ้นแค่ half swing ก่อนก็ได้นะครับ half swing ประมาณนี้นะครับ และในช่วงที่ downswing ลงมานะครับ ให้จินตนาการว่าขาซ้ายนะครับมีการย่อลงไป มีการกดลงไป และหมุนลำตัวโดยที่ให้ cover ที่เราหนีบไว้ตรงนี้ไม่หล่นนะครับ จนกระทั่งมาถึงจุดที่ก้านไม้เนี่ยขนานพื้นจากตรงนี้นะครับ ค่อย เหยียดออกไปนะครับ แล้วค่อย ปล่อยให้ cover ตัวนี้หล่นลงมานะครับการทำแบบนี้นะครับจะทำให้ลำดับของสวิงเนี่ยนะครับ แขนออกแรงได้ถูกตำแหน่งถูกจังหวะ แล้วก็ไม่เร็วเกินไปนะครับ ถ้าเกิดว่าท่าน backswing ขึ้นไป และมีการเคลื่อนแขนลงมาลักษณะนี้ จะเห็นว่า cover เนี่ยจะมีการตกลงไปก่อนนะครับ ดังนั้นให้ลองซ้อมสวิง โดยที่มี cover อยู่ลักษณะนี้นะครับ โดยขึ้นไป half swing กดลงมายังไม่ต้องตีนะครับ แค่ลงมาที่แถวๆนี้นะครับ การทำแบบนี้นะครับจะเป็นการจัดลำดับในวงสวิงใหม่นะครับทำให้เราสามารถที่จะ เคลื่อนที่จากช่วงล่างมาลำตัวมาแขนซ้ายและสุดท้ายนะครับจะเป็นการปล่อยข้อมือลงไปนะครับก็อยากจะให้ลองนำเทคนิคนี้นะครับลองไปประยุกต์ใช้กันดูนะไม่ว่าจะเป็นการปรับลำดับให้ลำตัวตามหลังสะโพกหรือว่าการปรับลำดับของแขนให้ทำงานหลังลำตัวนะครับก็จะเป็นดริลง่ายๆเป็นเทคนิคง่ายๆที่เนี่ยสามารถนำไปใช้ได้ทุกที่เลยนะครับยังไงก็ลองนำเทคนิคที่ผมมาฝากในวันนี้ลองไปประยุกต์ใช้กันดูแล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะครับถ้าเกิดว่าชอบเทคนิคที่ผมนำมาฝากใน YouTube Channel ช่องนี้นะครับสำหรับคลิปต่อๆไปเนี่ยมีของดีๆมาฝากแน่นอนสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ